สวัสดีครับ อยู่กับผมรินอีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง The Silent Party ปี สองพันสิบเก้า ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่บนรถคันหนึ่ง มีลอร่า สาวสวยขี้หงุดหงิดเป็นคนขับ และดาเนียล แฟนของเธอนั่งมาด้วยกัน ทั้งคู่เถียงกันมาตลอดทาง เพราะดาเนียลนั้นต้องการให้เธอขับรถให้ช้าลงหน่อย แต่ลอร่าต้องการจะไปให้ถึงบ้านของลีออง พ่อของเธอให้เร็วที่สุดตามที่นัดกับพ่อไว้เมื่อรถของลอร่าขับมาถึงทางเข้าบ้านของลีออง ขณะที่เธอลงไปเปิดประตูรั้ว ได้มีรถสองคันขับผ่านเธอไปอย่างรวดเร็ว จนหมวกใบหนึ่งของเจ้าของรถปลิวหล่นลงมาที่พื้น ลอร่าอาสาเดินเข้าไปเก็บและส่งคืนให้คนบนรถนั้น จึงได้เห็นว่าทุกคนบนรถทั้งสองคนยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มหล่อหน้าตาดีกันทั้งนั้น เจ้าของหมวกขอบคุณในน้ำใจของเธอ แล้วต่างฝ่ายต่างขับรถไปตามทางของตัวเองเมื่อลอร่าขับมาถึงบ้านของพ่อเธอ ลีอองที่ตอนนี้กำลังเตรียมการจัดงานแต่งให้กับลอร่าอย่างใหญ่โต ลีอองดีใจมากที่ลอร่าลูกสาวผู้มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองเดินทางมาถึง พ่อชวนให้ทั้งดาเนียลและลอร่าเข้ามาในบ้าน ภายในบ้านนั้นเต็มไปด้วยรูปวัยเด็กของลอร่าที่พ่อของเธอตั้งโชว์ไว้บนโต๊ะเพื่อให้แขกที่จะมาร่วมงานแต่งในวันพรุ่งนี้ได้เห็นกัน ซึ่งลอร่าก็ดูจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ลีอองพาทั้งคู่เดินต่อไปที่ห้องนอนของลอร่าที่เขาเรียกมันว่าห้องนอนเจ้าหญิงลีอองให้การต้อนรับดาเนียลว่าที่ลูกเขยของเขาเป็นอย่างดี แล้วเขาก็ปล่อยให้ทั้งคู่ได้พักผ่อนกันในห้องนอน ด้านลอร่ารีบถอดเสื้อผ้าออกเพื่อลองชุดแต่งงานของเธอทันที แม้สีหน้าของเธอจะดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ตัดภาพมาที่ลอร่า เธอกำลังนั่งดื่มไวน์อยู่ที่สวนหน้าบ้าน ดาเนียลดูตื่นเต้นกับงานแต่งที่กำลังจะมีขึ้น ส่วนลีอองเล่าว่าเขาได้เชิญแขกที่ล้วนแต่เป็นคนดังมาร่วมในงานแต่งเป็นที่เรียบร้อย แต่ไม่ทันขาดคำ สำนักงานผู้พิพากษาก็โทรมาแจ้งกับลีอองว่าท่านผู้พิพากษาคนหนึ่งไม่สามารถมาร่วมงานได้แล้วในวันพรุ่งนี้ ทางด้านของดาเนียลก็พยายามเตือนลอร่าให้ดื่มน้อยลงหน่อย เพราะเธอกระดกแก้วเหล้าไม่หยุดมือเลย ซึ่งนอกจากลอร่าจะไม่ยอมฟังดาเนียลเตือนแล้ว เธอยังเถียงเขาไม่หยุดอีกด้วย จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นไม่หยุด เป็นลีอองที่กำลังซ้อมยิงปืนสั้นอยู่อย่างแม่นยำ ลอร่าจึงต้องรีบเดินเข้าไปห้ามปรามพ่อของเธอให้หยุดยิงปืนได้แล้ว ลีอองจึงชวนให้ลอร่ามายิงปืนด้วยกัน เขาจะเป็นคนสอนให้เอง ขณะที่ลอร่ากำลังฝึกเล็งปืนไปที่เป้าหมาย ลีอองก็ถามเธอขึ้นมาเรื่องที่เขาอยากให้เธอมีลูกให้พ่อได้อุ้มหลานไวๆ แต่ลอร่าไม่คิดแบบนั้น แถมนั่นทำให้เธอหมดอารมณ์ที่จะฝึกยิงปืนต่อ ตัดภาพมาที่ห้องนอน ลอร่าเข้ามาเห็นดาเนียลที่ตอนนี้กำลังนั่งนับเงินอยู่บนเตียงเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายให้กับลีอองในการจัดงานแต่งในครั้งนี้ แต่ลอร่าบอกไม่ต้องช่วยหรอก พ่ออยากจ่ายก็ให้เขาจ่ายไป แต่ดาเนียลไม่ยอม เพราะเขาอยากช่วย ลอร่าเห็นแบบนั้นก็ดันดาเนียลลงไปนอน แล้วก็เริ่มที่จะเล้าโลมเขาทันที จนดาเนียลนั้นเริ่มเคลิ้ม แต่ไม่นานลอร่าก็หยุดแล้วเดินออกจากห้องไปในทันที จากนั้นลอร่าตัดสินใจเดินออกจากบ้านไปตามทางลัดเลาะตามถนนในเวลาใกล้มืด เธอได้ยินเสียงผู้คนกลุ่มหนึ่งดังขึ้น เธอเริ่มเดินตามเสียงนั่นไปทันที จนเข้ามาในเขตบ้านหลังหนึ่ง ที่ตอนนี้มีคนหนุ่มคนสาวหลายคนกำลังสนุกกันกับปาร์ตี้ไร้เสียง ทุกคนในงานจะสวมหูฟังบลูทูธเปิดเพลงเพลงเดียวกันและดื่มกินเหล้ากันอย่างสนุกสนาน โดยที่ไม่มีเสียงเพลงดังออกมาให้รบกวนคนรอบข้างแม้แต่นิดเดียว ซึ่งนั่นทำให้ลอร่าตื่นเต้นและอยากเข้าร่วมปาร์ตี้นี้มาก จนเธอได้มาพบกับแม็กซี่เจ้าของงานเขาจึงชวนเธอและมอบหูฟังให้เธอหนึ่งอัน พร้อมกับแก้วเหล้าเธอก็รับมันมาอย่างเต็มใจ ไม่นานเธอก็เคลิ้มไปกับเสียงเพลงที่ทำให้เธอมีความสุขเป็นอย่างมาก ด้านของแม็กซี่แยกตัวกลับเข้ามาภายในบ้านของเขาที่มีเพื่อนๆคนอื่นๆรออยู่ เขาชวนให้กาโบเพื่อนหนุ่มหล่อของเขามาดูลอร่าที่กำลังเต้นอยู่ด้านนอกพร้อมกับบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีอายุที่น่าเอามาก กาโบจำได้ว่าลอร่าคือผู้หญิงที่เก็บหมวกที่ตกบนถนนให้พวกเขา เมื่อฟ้ามืดลง กาโบจึงฉวยโอกาสเข้าไปร่วมเต้นรำกับลอร่าที่ตอนนี้เธอกำลังเมาและสนุกสุดเหวี่ยงจนควบคุมตัวเองไม่อยู่ จนทั้งคู่นัวเนียกันถูกใจจนได้จูบกันในที่สุด ลอร่าเธอดูจะมีอารมณ์ทางเพศอย่างมาก จนเธอรีบดึงแขนของกาโบออกจากปาร์ตี้ไป ทั้งสองคนหลบกันมาบริเวณป่าข้างบ้านที่จัดงานปาร์ตี้เพื่อจะมีอะไรกัน แล้วภาพก็ตัดให้มืดลงหนังตัดมาให้เห็นลอร่าที่ตอนนี้เธอมีสภาพเนื้อตัวมอมแมมเดินเซไปมาเพียงลำพังเข้ามาในบ้านที่จัดปาร์ตี้เธอมีอาการหวาดกลัวผู้คนไปซะหมด แล้วเธอก็เดินหนีออกจากงานปาร์ตี้ไปด้วยอาการที่ไม่ปกติ เมื่อลอร่าเดินฝ่าความมืดกลับมาที่บ้านของเธอในที่สุด ก็พบกับดาเนียลที่กำลังนั่งรอเธออยู่ที่โต๊ะด้านนอกด้วยความเป็นห่วงที่เธอหายตัวไปหลายชั่วโมง ลอร่าโกหกว่าเธอเดินไปเรื่อยๆแล้วเกิดหลงทาง เธอทั้งล้มกลับบ้านไม่ถูก ดาเนียลบอกว่าเขาพยายามโทรหาเธอมาสองชั่วโมง แต่เธอก็เสียงแข็งว่าเธอหลงทางแล้วก็ตัดบทเดินหนีเข้าบ้านไป ในขณะที่ลอร่ากำลังอาบน้ำอยู่ ภาพที่เธอกำลังกอดรัดฟัดกับกาโบก็ผุดขึ้นมาในหัว ทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่มบนพื้นหญ้าข้างบ้าน แต่แล้วก็มีเงาของคนคนหนึ่งเดินตรงมาที่ทั้งสองคน ตัดกลับมาในปัจจุบัน ลอร่าที่กำลังอาบน้ำถึงกับร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวดแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย คืนนั้นบนโต๊ะอาหารลีอองกลับรู้สึกภูมิใจที่ลอร่าลูกสาวของเขาเป็นคนที่เข้มแข็งกล้าไปไหนมาไหนด้วยตัวเองแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆด้านแดเนียลที่สังเกตเห็นใบหน้าของลอร่านั้นเต็มไปด้วยความทุกข์แล้วลอร่าก็ขอตัวกลับขึ้นไปนอน ดาเนียลตามลอร่าขึ้นมาบนเตียงนอน และพยายามจะมีอะไรกับเธอ แต่ก็ถูกปฏิเสธ ลอร่าบอกว่าเธอรู้สึกเหนื่อยจนต้องการจะนอน นั่นทำให้ดาเนียลรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เพราะเขาไม่เข้าใจว่าเธอเป็นอะไรไป แล้วภาพในอดีตที่ลอร่ากำลังมีอะไรกับกาโบก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีมือของชายอีกคนหนึ่งเข้ามาโอบรัดที่สะโพกของเธอ ลอร่าสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เธอรีบลุกขึ้นจากเตียงไปอ้วกที่ห้องน้ำ ภาพของแม็กซี่หนุ่มร่างอ้วนเจ้าของงานปาร์ตี้ คือคนที่มาโอบรัดที่สะโพกของเธอก็ผุดขึ้นมาในหัวทำให้ลอร่าตัดสินใจหยิบปืนพกของพ่อเธอแล้วเดินออกจากบ้านไปด้วยความโมโห ส่วนดาเนียลนั้นได้ตื่นขึ้นมาเห็นว่าเธอกำลังจะเดินออกไปจึงถามว่าเธอจะไปไหนตัดมาที่บ้านของแม็กซี่ตอนนี้ปาร์ตี้จบลงแล้วเหลือเพียงเพื่อนๆของกาโบรวมสี่คนแล้วจู่ๆก็มีคลิปวิดีโอส่งเข้ามาในมือถือของเพื่อนๆทุกคนเป็นคลิปที่เพื่อนคนหนึ่งได้ถ่ายไว้ขณะที่กาโบกำลังมีอะไรกับลอล่าจึงนั่นทำให้กาโบไม่พอใจอย่างมากและสั่งให้เพื่อนทุกคนลบคลิปนั้นทิ้งซะแต่แม็กซี่ไม่ยอมลบแถมด่ากลับกาโบที่กาโบนั้นพยายามจะไปมีความสุขกับลอร่าเพียงสองคนนั่นจึงทำให้กาโบหมดความอดทนและเดินหนีออกจากบ้านไปด้านลอร่าที่กำลังเดินฝ่าไปตามป่าในความมืดพร้อมกับดาเนียลที่พยายามจี้ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นถึงขนาดที่ต้องคว้าปืนออกไปเพื่อเอาคืนคนที่งานปาร์ตี้ทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจจนสุดท้ายลอร่าก็ยอมรับว่าเธอได้ถูกข่มขืนโดยพวกวัยรุ่นในงานปาร์ตี้นั่นทำให้ดาเนียลโกรธมากจึงคว้าปืนในมือของลอร่าแล้วเดินดิ่งไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุทันทีตัดมาที่กาโบที่กำลังขึ้นมาบนรถเพื่อที่จะขับกลับบ้านเมื่อดาเนียลมาถึงก็ตรงเข้าไปลากตัวกาโบออกมาจากรถแล้วเอาปืนจ่อหัวบังคับให้กาโบตอบมาว่าเพื่อนๆของพวกเขาที่เหลืออยู่ที่ไหนเสียงตะโกนของดาเนียลทำให้พวกของแม็กซี่รู้ตัวว่าลอร่ากลับมาเอาเรื่องของพวกเขาโดยพกปืนมาด้วยแม็กซี่จึงสั่งให้ทุกคนวิ่งหนีออกประตูหลังบ้านหลบเข้าป่าไปด้านลอร่าเธอเห็นว่าพวกของแม็กซี่วิ่งหนีออกทางด้านหลังเธอจึงวิ่งตามไปขณะที่ดาเนียลกำลังจับตัวกาโบไว้นั้นกาโบก็ได้เปิดคลิปในมือถือของเขาให้ดาเนียลดูว่าเขาไม่ได้ข่มขืนลอร่าแต่เป็นเธอที่สมยอมมีอะไรกับเขาเองซึ่งนั่นทำให้ดาเนียลโกรธลอร่ามากเมื่อลอร่าที่ไล่ตามพวกของแม็กซี่ไม่ทันแล้วกลับมาดาเนียลรีบด่าใส่เธอทันทีว่าที่เธอโดนกระทำมันไม่ใช่การข่มขืนเขาทิ้งปืนลงบนพื้นแล้วเดินหนีเธอไปจากตรงนั้นทันทีกาโบฉวยโอกาสที่ทั้งสองคนทะเลาะกันจะตรงเข้าไปหยิบปืนที่ตกอยู่แต่ลอร่าไหวตัวทันวิ่งมาแย่งไว้ได้ก่อนแล้วใช้ปืนเล็งไปที่กาโบจี้ให้เขาเดินเข้าบ้านไปด้านของแม็กซี่ที่กำลังหนีอยู่เห็นว่าไม่มีใครตามมาแล้วจึงบอกให้ทุกคนหยุดวิ่งลอร่าที่อยู่ที่บ้านใช้ปืนจี้ถามกาโบว่ามีใครอีกคนที่ข่มขืนเธอแต่กาโบไม่ยอมบอกแถมยังคิดจะหนีแต่ก็ถูกปืนจี้ไว้จนเขาไม่กล้าไปไหนตัดภาพมาที่ดาเนียลตอนนี้เขากำลังเก็บเสื้อผ้าเข้ากระเป๋าเพื่อขับรถกลับบ้านแต่ลีอองเข้ามาเห็นพอดีจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นดาเนียลก็บอกลีอองไปตรงๆว่าลอร่าไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นเมื่อลีอองถามว่าตอนนี้ลอร่าอยู่ที่ไหนดาเนียลบอกว่าเธออยู่ที่บ้านของพวกวัยรุ่นกลุ่มนั้นนั่นจึงทำให้ลีอองไม่ยอมให้ดาเนียลกลับแต่ต้องพาเขาไปเอาตัวลอร่าลูกสาวกลับมาก่อนเพราะถ้าลูกสาวของเขาเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะฆ่าดาเนียลซะลีอองลงมาหยิบปืนกระบอกหนึ่งส่งให้ดาเนียลและของเขาอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็พากันขึ้นรถโดยให้ดาเนียลบอกทางไปที่บ้านหลังนั้นด้านลอร่าที่ตอนนี้เธอถูกรู้แล้วว่าแม็กซี่คือคนที่ข่มขืนเธอจากรูปถ่ายที่ตั้งโชว์อยู่บนโต๊ะเธอหันไปตบสั่งสอนกาโบที่ปล่อยให้เพื่อนของเขามาทำร้ายเธอแล้วรถของลีอองก็ขับมาถึงหน้าบ้านของแม็กซี่ลีอองเข้ามาถามลอร่าว่ากาโบคือคนที่ข่มขืนเธอใช่ไหม เธอบอกมันเห็นแต่ไม่ยอมห้าม แล้วลอร่าก็บอกพ่อของเธอว่าไอ้คนในรูปนั้นคือคนที่ข่มขืนเธอลีอองจึงเดินไปดึงเอารูปภาพของแม็กซี่นั้นมาเก็บไว้กับตัวและเดินไปขอปืนพกจากลอร่าคืนเพราะไม่อยากให้ลูกสาวต้องเป็นคนลงมือฆ่าคนพวกนี้ด้วยตัวเองจากนั้นลีอองก็พาตัวลอร่ากลับขึ้นรถไปส่วนดาเนียลใช้ด้ามปืนกระแทกไปที่หน้าของกาโบหลายครั้งจนหน้าเละลีอองเดินไปดึงสายเครื่องยนต์ในรถของพวกแม็กซี่เพื่อไม่ให้พวกมันได้ใช้รถเพื่อขับหนีแล้วดาเนียลก็พาตัวของกาโบออกมาขึ้นหลังกระบะแล้วลีอองก็ขับพาทุกคนกลับไปที่บ้านของเขาเมื่อมาถึงดาเนียลพากาโบไปมัดไว้ในโรงนาส่วนลีอองพาลอร่าเข้าไปในห้องของเธอแล้วล็อกประตูจากด้านนอกเพื่อไม่ให้เธอออกมาได้เพราะกลัวว่าเธอจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วลีอองกับดาเนียลก็ขับรถออกไปตระเวนล่าพวกของแม็กซี่ที่เหลือที่ตอนนี้พวกของแม็กซี่ไม่กล้าแม้แต่กระทั่งจะกลับไปบ้านของตัวเองและไม่กล้าที่จะแจ้งความเพราะกลัวตำรวจจะรู้เรื่องที่แม็กซี่ลงมือข่มขืนลอร่าเมื่อลีอองขับรถไปตามถนนเขาเชื่อว่าพวกของแม็กซี่ต้องหนีมาทางนี้แน่นอนแล้วก็จริงลีอองดับเครื่องยนต์ปิดไฟรถทันทีแล้วบอกให้ดาเนียลหมอบลงเพราะพวกของแม็กซี่กำลังเดินตรงมาที่พวกเขาเมื่อพวกของแม็กซี่ที่เดินผ่านรถของดาเนียลไปลีอองจึงเปิดประตูรถออกไปพร้อมตะโกนสั่งให้พวกมันหยุดแต่พวกมันกลับวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตลีอองและดาเนียลจึงรีบวิ่งตามไปจนทันเพื่อนทั้งสองคนของแม็กซี่ที่ยอมหยุดวิ่งหลังจากที่ลีอองใช้ปืนเล็งยิงและขู่ว่าจะยิงพวกมันแต่แม็กซี่กลับหนีรอดไปได้เพียงคนเดียวลีอองใช้ปืนยิงเข้าที่ขาทั้งสองคนเพื่อไม่ให้หนีไปไหนแล้วสั่งให้ดาเนียลไปกับเขาเพื่อตามล่าตัวแม็กซี่ในป่าด้วยกันตัดมาที่ลอร่าที่ถูกขังอยู่ในห้องจู่ๆก็มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์มือถือของกาโบที่เธอหยิบติดมาด้วยเธอลองเปิดคลิปในมือถือจนได้เห็นภาพความจริงทั้งหมดว่าแม็กซี่เข้ามาข่มขืนเธอจากทางด้านหลังแม้ว่ากาโบจะพยายามปัดป้องในตอนแรกแต่แม็กซี่ไม่สนใจกลับลากตัวของลอร่ามาข่มขืนโดยที่กาโบทำได้เพียงนั่งเฉยๆไม่ห้ามปรามแม็กซี่เลยเมื่อลอร่าได้เห็นความจริงทั้งหมดแล้วเธอจึงพยายามจะหาทางออกจากห้องนี้เพื่อแก้แค้นเจ้าแม็กซี่ให้ได้แต่ประตูที่ล็อกอยู่ไม่มีทางออกเธอจึงเลือกที่จะปีนออกทางช่องระบายอากาศโผล่ด้านนอกหลังคาแล้วเธอก็ปีนลงมาแล้วย้อนกลับเข้าไปในบ้านเพื่อหยิบมีดในห้องครัวแล้วตรงไปที่โรงนาเพื่อบีบให้กาโบเรียกให้แม็กซี่มาที่บ้านของเธอเดี๋ยวนี้โดยลอร่าได้ใช้มือถือของกาโบวิดีโอคอลหาแม็กซี่เพื่อให้กาโบร้องขอให้แม็กซี่มาช่วยเขาที่โรงนาแห่งนี้แถมเธอยังทรมานกาโบด้วยการใช้มีดแทงเข้าไปที่ขาของเขาอย่างเจ็บปวดเพื่อบีบให้แม็กซี่มาถึงที่นี่ให้เร็วที่สุดด้านดาเนียลที่ตอนนี้กำลังอยู่ในความมืดเพราะลีอองสั่งให้ปิดแสงไฟฉายเพื่อไม่ให้แม็กซี่รู้ตัวว่าพวกเขากำลังออกล่าตัวของมันอยู่แต่เพราะด้วยความมืดทันทีที่ดาเนียลได้ยินเสียงอะไรบางอย่างคล้ายคนกำลังเคลื่อนไหวเขาจึงลั่นไกออกไปทันทีซึ่งมารู้อีกทีคนที่ถูกเขายิงตายคาที่ไปนั้นก็คือลีอองพ่อตาของเขานั่นเองตัดกลับมาที่แม็กซี่มันพยายามหาอาวุธติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัวจนไปได้ท่อนไม้มาท่อนหนึ่งแล้วมันก็บุกเข้ามาในบ้านของลีอองอย่างกล้าๆกลัวๆแต่ก็ไม่พบว่ามีใครอยู่ในบ้านและเมื่อแม็กซี่เดินออกมานอกบ้านก็ได้เห็นว่า สนามด้านหน้ากำลังถูกจัดให้เป็นงานแต่งของใครสักคน แล้วในตอนนั้นเองลอร่าก็วิ่งตรงเข้ามาหาแม็กซี่ที่กำลังเผลอพร้อมกับแทงมีดเข้าไปเสียบกลางหลังของมัน แต่เมื่อแม็กซี่ทรุดตัวลงไปได้ไม่นาน มันก็คว้าคอของลอร่าขึ้นมาบีบแล้วฟาดเธอลงบนที่โต๊ะอย่างแรง หลังจากนั้นมันก็พยายามจะดึงมีดออกจากหลังของตัวเอง เมื่อมันดึงมีดออกได้สำเร็จ และจะตรงมาเล่นงานลอร่า แต่เธอก็ได้คว้าก้อนหินขึ้นมาฟาดหัวมันจนล้มลงไปอีกครั้ง แล้วลอร่าก็กระทืบหน้าของมันไม่หยุดด้วยความแค้น จนดาเนียลกลับมาถึงที่บ้าน ลอร่าดึงปืนลูกซองออกจากมือของดาเนียลแล้วเล็งมาที่แม็กซี่ที่กำลังนอนหายใจรวยรินอยู่ เธอเตรียมลั่นไกใส่มัน แต่อีกใจหนึ่งก็ยังลังเลอยู่ว่าจะฆ่ามันดีหรือไม่ แล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Silent Party ปี สองพันสิบเก้า เป็นยังไงครับสนุกกันหรือเปล่า โดยหนังเรื่อง The Silent Party นั้นเป็นหนังที่ว่าเรื่องของการที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกข่มขืน แต่ไม่เกรงกลัวสิ่งใดที่อยากจะไปแก้แค้นพวกที่ข่มขืนเธอ ตัวหนังนั้นได้คะแนนในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปสูงถึง ห้าจุดสี่ คะแนน ถ้าใครชอบก็สามารถไปตามดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้เรื่องหมดเวลาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ แล้วพบกันในสปอยภาพยนตร์เรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ